ท่านคงจะเห็นแล้วว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันสร้างความไม่สะดวกหรือว่าทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของชื่อที่บางคนเป็นพ่อเป็นแม่เปิดให้ลูกหรือว่าเปิดให้ผู้สูงอายุเนี่ยตรงนี้ทำไมถึงถึงถึงมีสาเหตุหลักในการที่จะต้องออกมาตรวจสอบด้วยวิธีการนี้นะคะ
ครับต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับ คือในอดีตเนี่ย ธนาคารเชื่อมโมบายแบงกิ้งให้กับลูกค้าโดย โดยใช้แค่รหัส โอ ที พี คือถ้าเกิดลูกค้าถือโทรศัพท์อยู่แล้วมาเชื่อม
ค่ะ
โอ ที พี ขึ้นเพื่อยืนยันว่าโทรศัพท์ดังกล่าวอยู่ในมือลูกค้าธนาคารจะเชื่อมให้เลย โดยไม่มีการตรวจสอบว่าชื่อตรงกันไหม
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเราไม่คิดว่าโมบายแบงกิ้งจะเกิดปัญหาคอลเซ็นเตอร์กันมหาศาลขนาดนี้
อืม
อืม
แล้วก็มันก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมากและความเสียหายเรามากกว่าสิงคโปร์หลายเท่า
ค่ะ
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 คราวนี้ เพื่อกวาดล้างบัญชีม้าออกไปจากระบบโมบายแบงกิ้ง
อืม
นะครับ
ค่ะ
เราก็เลยเราก็เลยมาดูหลักการของสากลคือในในทางในทั่วประเทศเลยนะไอ้ทั่วทั่วโลกเลยนะฮะในทางสากลเนี่ย
ค่ะ
เจ้าของบัญชีกับเจ้าของโทรศัพท์ต้องเป็นบุคคลคนเดียวกัน
ค่ะ
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็หยิบหลักการนี้มาแล้วก็มองว่าถ้าถ้าเกิดเราสามารถกวาดล้างบัญชีม้าในระบบโมบายแบงกิ้งออกไปได้ ให้ได้มากที่สุดหรือออกไปได้ทั้งหมดเลยเนี่ยปัญหาของคอลเซ็นเตอร์น่าจะหมดลงและถ้าทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ปลอดภัยมากขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
นะครับในโครงการนี้เนี่ยเราก็ได้หารือในคณะกรรมการพลกรซึ่งทางท่านรัฐมนตรี ดี อี เนี่ยเป็นประธาน
ค่ะ
ก็เห็นก็เห็นพ้องต้องกันว่าการกวาดล้างบัญชีม้า เป็นมาตรการสำคัญที่จะเพิ่มความปลอดภัยในการทำธุรกรรมทางการเงินให้กับพี่น้องประชาชน
ค่ะ
เราก็เลยขอขอความร่วมมือกสทชโอเปอเรเตอร์และธนาคารนะครับก็จะส่งข้อมูลเปรียบเทียบ ระหว่างเจ้าของบัญชีและหมายเลขโทรศัพท์ว่าเป็นคนเดียวกันไหม
ค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
ตอนนี้เรามีโมบายแบงกิ้งอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกมากกว่าหนึ่งร้อยหกล้านเลขหมายหรือหนึ่งร้อยหกล้านบัญชี
ค่ะ
ค่ะ
นะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่มีข่าวมาเนี่ยดีเดย์คือธนาคารจะเริ่มส่งข้อมูล
อืม
ให้กับปปง
ค่ะ
นะครับปปงก็จะลงข้อมูลนี้แล้วส่งให้โอเปอเรเตอร์ทำการตรวจสอบว่าชื่อตรงไหม
ค่ะ
โอเปอเรเตอร์ตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีตรงกับไม่ตรงถ้า
ค่ะ
ค่ะ
ตรงก็จบ นะครับก็คือเจ้าของบัญชีใช้ธุรกรรมทางการเงินได้ตามปกติแต่ถ้าไม่ตรงนะครับก็ต้องมานั่งดูว่าเขามีเหตุจำเป็นอันใดบ้างไหมนะครับในเบื้องต้นเนี่ยเท่าที่เรามีเหตุยกเว้นให้เนี่ยนะครับก็ยังมีสามกลุ่มด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
กลุ่มที่หนึ่งคือคนในครอบครัวพ่อแม่ลูก
อืม
พ่ออายุมาก ลูกอายุน้อยหรือมีความจำเป็นอะไรก็แล้วแต่ นะครับถ้าเกิดชี้แจงความจำเป็นแล้วไม่เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นบัญชีม้าธนาคารใช้ดุลพินิจอนุญาตให้ได้
ค่ะ
ค่ะ
กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่ผู้ที่ต้องได้รับการดูแลตามคำสั่งศาลเช่นผู้อนุบาล
อืม
ผู้ไร้ความสามารถผู้เสมือนไร้ความสามารถพวกนี้
ค่ะ
มีคำสั่งศาลมาธนาคารให้
ค่ะ
กลุ่มกลุ่มที่สามก็คือองค์กรภาครัฐ องค์กรเอกชนบริษัท หรือนิติบุคคลใดที่มีเบอร์โทรศัพท์ของของขององค์กรและมอบให้พนักงานใช้
อืม
ค่ะ
นะครับ ตรงนี้ถ้าถ้าไม่มีความเสี่ยงที่เป็นบัญชีม้าก็สามารถอนุญาตให้ได้
ค่ะ ค่ะ
หรือบุคคลใดที่มีความจำเป็นและธนาคารมองว่าไม่มีพฤติกรรมหรือมีความเสี่ยงที่จะเป็นบัญชีม้าธนาคารสามารถใช้ดุลพินิจอนุญาตให้ได้
ค่ะ
ค่ะ
ท่านคะ
นะครับ
ทีนี้ดุลพินิจของธนาคารนี่คงเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
ม้าไม่ม้าเนี่ย พิจารณายังไงคะท่าน
คือคือหนึ่งคือต้องดูข้อมูลพื้นฐานตั้งแต่เขาเริ่มทำ เค วาย ซี หรือการเปิดบัญชีนะครับ
ค่ะ
ว่ามีการเปิดบัญชีและมีอาชีพที่ชัดเจนมีหน้าที่การงานที่ชัดเจน แล้วก็มีการใช้ธุรกรรมทางการเงินที่สม่ำเสมอ แล้วก็ไม่ไม่มีไม่มีเหตุอันควรสงสัยว่าจะเกี่ยวข้องกับกับคอลเซ็นเตอร์หรือไม่มีเหตุที่มองว่าใช้บัญชีดังกล่าวไปเป็นบัญชีม้าอันนี้อันนี้ธนาคารสามารถดูจากข้อมูลการทำธุรกรรมแล้วสามารถวิเคราะห์ได้ในระดับหนึ่ง
ค่ะ อืม
แต่อย่างไรก็ตามปปงปปงก็จะกำหนดแนวทางโดยการประชุมร่วมกับสมาคมธนาคารและธนาคารว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยเราควรจะใช้ดุลพินิจในแนวไหนบ้างเพื่อให้ทุกธนาคารมีมาตรฐานเดียวกัน
อืม ค่ะทีนี้มัน
ค่ะ
มันก็มีปัญหาที่ตอนนี้หลายคนก็มองเหมือนกันว่าทางมิจฉาชีพหรือว่าคนที่เขามีความคิดไม่ตรงไปตรงมาเนี่ย เขาก็ ก็เหมือนจะก้าวนำทางหน่วยงานที่พยายามจะไล่จับกันพอสมควร ยกตัวอย่างเช่น มีการไปประกาศซื้อขายซิมโทรศัพท์พร้อมบัญชีชื่อตรงบัญชีชื่อตรงซิมแน่ๆเนี่ย ตรงนี้จะ จะต้องตรวจสอบเพิ่มเติมยังไงบ้างคะ จะต้องไปเชื่อมโยงกับข้อกำหนดของกสทช.ก่อนหน้านี้ไหมว่าหนึ่งคนจะต้องไม่เกินหกซิมหรืออะไรเหล่านี้นะคะท่านคะ
ก็ต้องเรียนก่อนครับว่าวันนี้ในประเทศไทยยังไม่จำกัดจำนวนการใช้ซิม
อืม
เพียงแต่ว่ากสทช.กำหนดว่าคนที่ถือครองตั้งแต่หกสิบขึ้นไปต้องมาลงทะเบียนยืนยันตัวตน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะฮะในส่วนนี้ก็ต้องแยกก่อนมันมีมันมีม้าบัญชีม้ามีสองรูปแบบรูปแบบที่หนึ่งคือม้าขายขาด
ค่ะ อืม
คือขายบัญชีไปแล้วคุณจะไปผูกโมบายแบงกิ้งอย่างไรเป็นเรื่องของคนซื้อและ
ค่ะ
อืม
Cleansing Account ร้อยหกล้านเลขหมายเนี่ย วัตถุประสงค์คือกำจัดม้าขายขาด
อืม
ค่ะ
อืม
นะฮะเพราะว่าพอเขาซื้อบัญชีกันไปแล้วเจ้าของบัญชีหายสาบสูญไปแล้วเพราะฉะนั้นคนที่ใช้อยู่ในปัจจุบันไม่สามารถไปลงชื่อให้ตรงกันได้เพราะว่าเจ้าของบัญชีหายสาบสูญไปแล้ว
ค่ะ
ติดต่อไม่ได้เพราะว่าซื้อขายกันไปแล้ว
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
ตรงนี้ปราบม้าขายขาดอีก
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งคือม้าเลี้ยงม้าเลี้ยงนี่คือลูกคนเจ้าของบัญชีเนี่ยมีสนธิสัญญากับคนที่ซื้อไปแล้วก็ผูกโมบายแบงกิ้งให้แล้วก็มีได้รับค่าตอบแทนเป็นรายเดือน
ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
อ่าตรงตรงนี้เนี่ยเราก็ยังมีกระบวนการหรือมีระบบอื่นที่มากำจัดม้าเลี้ยงอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
อืม
นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีมีมีอำนาจตามอ่าพรพรกมาตรการเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อาชญากรรมทางเทคโนโลยีมาตราหกซึ่งปปงร่วมกับธนาคารและจะตรวจสอบและกำจัดม้าเลี้ยงในระบบออกไปอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มีเรื่องหนึ่งไม่แน่ใจว่าจะเป็นอำนาจของปปงโดยตรงด้วยหรือเปล่านะคะ
ตรงตรงตรงนี้
ดิฉันเคยได้ข้อมูลมาจากเจ้าหน้าที่ว่า บริเวณเมืองใหญ่ๆตามแนวชายแดนโดยเฉพาะกับที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยค่ะการขายซิมโทรศัพท์หรือบัญชีเนี่ยมันมีมูลค่าเพิ่มสูงมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อมีการปราบปรามจากเจ้าหน้าที่รัฐอย่างเข้มข้นนั่นหมายความว่าวงจรนี้ยังไม่สามารถที่จะตัดได้สักทีตัวระบบที่จะป้องกันประชาชนว่าถ้ามีลิงก์มีข้อมูลมีข้อความที่ขึ้นมามันควรจะมี pop-up แบบตามห้างที่เขาเสนอขายโปรโมชั่นสินค้าได้แต่ทำไมรัฐไทยทำไม่ได้ว่าเอ๊ะอันนี้เข้าข่ายว่าจะเป็นลิงก์หลอกลวงเป็นข้อความรบกวนในมุมมองของปปงมองว่ามันไปขาดที่ตรงไหนคะกระบวนการเหล่านี้ที่มันยังทำได้ไม่สมบูรณ์ที่จะป้องปรามไม่ให้คนเหล่านี้สามารถเข้ามาหลอกลวงประชาชนได้วงจรนี้มันต้องไปตัดตรงไหนคะ
คือคือตอนนี้เรายังแก้ปัญหาในระบบ เอส เอ็ม เอส ไม่ได้
อืม
นะครับคือมิจฉาชีพเนี่ยจะส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส แล้วหลอกลวง พี่น้องประชาชนในรูปแบบต่างๆเนี่ยเราก็ร่วมกับกสทช.พยายามควบคุมการใช้
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส สิ่งที่เราเจอคือซิมบ็อกซิมบ็อกเนี่ยใส่ซิมไปร้อยๆซิมเลยแล้วก็ยิงไปทีนึงในรัศมี สี่ห้า กิโลเลยนะครับตรงนี้ก็เราพยายามกวาดล้างอยู่แต่ก็ต้องก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าณเวลานี้ข้อความจาก
อืม
เอส เอ็ม เอส ที่มีลิงก์ให้กดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ความความความน่าจะเป็นมิจฉาชีพเนี่ยผมให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
นะครับตรงนี้เราคงต้องหาทางแก้อยู่เพราะว่าผู้ประกอบการเองเนี่ยเขาเอาเขาเอาสัมปทาน เอส เอ็ม เอส เนี่ยขายต่อไปทอดทอดทอดเพราะฉะนั้นผู้ให้บริการช่วงเนี่ยบางทีก็ไม่สามารถตรวจสอบได้
ค่ะ
ค่ะ
ว่าการส่ง เอส เอ็ม เอส เนี่ยเป็น call center หรือไม่แต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดถ้าเกิดตรวจพบเนี่ยเราก็มีการเรียกผู้ให้บริการมากำชับแล้วก็มีมาตรการลงโทษ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าจะต้องคัดกรองให้ดีอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ค่ะ
อืม
แต่แต่ในในในระบบ cleansing account ที่เรากำลังจะทำเนี่ยก็ต้องเรียนขออนุญาตใช้ช่องทางไทย พี บี เอส สื่อประชาสัมพันธ์คือ
ยินดีค่ะ
เริ่มกระบวนการตรวจสอบเนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภานะครับการตรวจสอบ
ค่ะ
หนึ่งร้อยหก ล้านเลขหมายเนี่ยใช้เวลาประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันมันจะเสร็จสิ้นประมาณเดือนตุลา
อืม ตุลาค่ะ
นะครับในระหว่างนี้ต้องขออนุญาตประชาสัมพันธ์ว่าใครที่มีความสามารถหรืออยู่ในวิสัยที่สามารถไปจดทะเบียนยืนยันตัวตนให้ตรงกันได้เนี่ยก็ขอแนะนำให้ไปทำซะ
อืม ค่ะ
นะครับโดยโอเปอเรเตอร์เนี่ยเราประสานโอเปอเรเตอร์แล้วหลายท่านกังวลว่าแพ็กเกจจะสิ้นสุดลง
อา
นะครับก็ต้องเรียนก่อนว่าแพ็กเกจเนี่ยมันติดอยู่กับหมายเลขโทรศัพท์
สิทธิประโยชน์ไอ้พวกเบอร์บัญชีพิเศษต่าง
การเปลี่ยนชื่อเจ้าของ เหมือนเดิม
ๆ เหล่านี้ก็ไม่ ไม่หมดใช่ไหมคะ?
อ่า มันยังอยู่กับเบอร์โทรศัพท์อยู่ครับเพียงแต่ว่าเปลี่ยนชื่อจากนายกเป็นนายขอให้เป็นปัจจุบันแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นสิทธิพิเศษอะไรก็แล้วแต่เนี่ยยังคงอยู่เว้นแต่
อืม ค่ะ อืม
นะครับเว้นแต่ในระบบเติมเงินเนี่ยแพ็กเกจส่วนใหญ่จะมีอายุการใช้งานอย่างเช่นสาม
ค่ะ
ค่ะ
เดือนหกเดือน
ค่ะ
ค่ะ
คุณเปลี่ยนไปแล้วพอครบแพ็กเกจหมดอายุปุ๊บอาจจะต้องเปลี่ยนแพ็กเก
ค่ะ
ก็ต้องส่งใหม่อยู่ดี
จใหม่ซึ่งผู้ใช้บริการต้องเป็นคนเลือกเองกันอีกที
ค่ะ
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 นะครับแต่
ท่าน
ค่ะ
แต่แต่ก็ก็ต้องเรียนก่อนว่ามันอาจจะไม่ได้รับความสะดวกสบายอยู่บ้างนะครับแต่ขอขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนช่วยกันกวาดล้างระบบ
คค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
โมบายแบงกิ้งเพื่อกำจัดบัญชีม้าออกไปจากระบบ
แต่มาตรการนี้
ค่ะอันนี้
จากข้อมูลที่เรามี
จะไม่มีเอสเอ็มเอสนะคะค่ะมาตรการนี้จะไม่มีค่ะ
ไม่มีครับที่ คืออย่างนี้ครับจะมีในเดือนตุลาเป็นต้นไปเนี่ยธนาคารจะส่งข้อความผ่านแอปพลิเคชันในโมบายแบงกิ้งซึ่งมีกล่องข้อความอยู่แล้ว
อา ค่ะ
เท่านั้นนะครับเท่านั้นเลยไม่มี เอส เอ็ม เอส ทั่วไปแจ้งว่าบัญชีของท่านมีข้อมูลเนี่ยขอให้ไปชี้แจงทางธนาคารหรือไปเปลี่ยนให้ถูกต้องแค่นั้นเอง
อืม อืม ค่ะ
นะครับมันจะเริ่มมันก็จะเริ่มกันจริงๆเนี่ยคือเดือนตุลาพฤศจิกาแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูก่อนว่าชื่อไม่ตรงมีอยู่ประมาณเท่าไหร่จากข้อมูลที่ปปงมีเนี่ยก็จะมีประมาณสักสามสิบล้านหมายเลข
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ท่านคะตด
ก็คงต้องมาคุยกับธนาคารให้
นิด นิดหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวครับอาเชิญนะครับเชิญ
<chuckles> เดี๋ยว ขอ ขอถามแค่เรื่อง เรื่อง เรื่องม้าเลี้ยงอะค่ะ อย่าง อย่างไอ้ม้าขายขาด อันเนี้ยเป็นเป้าหมายหลักที่จะจัดการอยู่แล้ว แต่อย่างม้าเลี้ยงที่มันจะมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น จะต้องใช้วิธีการไหนในการคัดกรองเพิ่มมากขึ้น นอกเหนือจากเรื่องของการ เอ่อ ใช้ฐานที่อาจจะไปเข้าข่ายฟอกเงินน่ะค่ะ มันจะมีวิธีการไหนในการคัดกรองได้มากกว่านี้ไหมคะ?
ส่วนใหญ่ม้าเลี้ยงจะมีโทรศัพท์ที่ต่อโมบายแบงกิ้งหลายเครื่อง
อืมค่ะ
นะครับตรงนี้เรากำลังเริ่มทำการตรวจสอบว่าใครที่มีพฤติกรรมปกติคือคือจริงๆโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเชื่อมโมบายแบงกิ้งได้ทุกแอปได้ทุกธนาคารในเครื่องเดียวแต่ถ้าเกิดใครที่มีตั้งแต่สามเครื่องขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นกลุ่มที่เฝ้าระวังนะครับเพราะมันไม่มีคนปกติทั่วไปใช้โทรศัพท์หลายๆเครื่องเพื่อโอนเงิน
ค่ะ
อา ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยธนาคารจะตรวจสอบธุรกรรมบางทีคือบัญชีไม่ใช้งานเลย
ค่ะ
อืม
เงียบสนิทแล้วก็อยู่ดีๆมีเงินเข้าหลายแสนหลายล้านหลายแสนหลายล้านเป็นเวลา
อืม
ค่ะ
ติดต่อกัน
อืม
แล้วก็แล้วก็หยุดแล้วก็พักไปแล้วก็มีเงินเข้าแบบนี้หรือหรือเข้าเหตุอันควรสงสัยอย่างเช่นมีพฤติกรรมอยู่บริเวณพรมแดน
อืม อา
นะครับมีมีมีข้อมูลที่บ่งชี้ว่าไม่ใช่เป็นการใช้งานธุรกรรมทางการเงินตามวิสัยปกติ
ค่ะ
ค่ะ
จะตรวจสอบแล้วก็ทำการอายัดบัญชีเลย
ค่ะอืม
อืม ค่ะ
อันนี้จะเป็นมาตรการต่อไปนะคะ
ได้ค่ะท่านรอง
ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ